สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับคณิตง่ายๆ อยู่กับอนุกรมเรขาคณิต นิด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  อนุกรมเรขาคณิตคืออะไร อนุกรมเรขาคณิต คืออนุกรมที่เกิดจากการนำลำดับเรขาคณิตมาบวกกัน เช่น a 1บวก a 2บวก a 3บวกจนไปเรื่อยๆถึง an ครับผม โดยวันนี้คณิตง่ายๆ ได้นำสูตรอนุกรมเรขาคณิตมา นั่นคือสูตรที่ง่ายๆ นั่นคือ Sn เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ทั้งหมดหารด้วย1ลบ r ครับผม ต่อไปเป็นตัวอย่างโจทย์อนุกรมเรขาคณิตนะครับ เป็นโจทย์ที่ง่ายๆ และทำได้ง่ายๆ ซึ่งโจทย์นี้ไม่ง่ายๆ โดยโจทย์มีโจทย์อยู่ว่า จงหาผลบวกสีพจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตเมื่อ a 1เท่ากับ 3 และ r เท่ากับ 2 วิธีทำนะครับ คือเราจะแทนโจทย์ลงไป โดยแทนโจทย์อยู่ว่า Sn เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r เราก็แทนลงไปนะครับ s 2เท่ากับ3คูณ1ลบ2ยกกำลัง4ส่วนด้วย1ลบ2แล้วจากนั้นเราจะมายกกำลังและบวกลบกันนะครับนั่นคือ3คูณ1ลบ16ส่วนลบ1นะครับ และจากนั้นนะครับเราจะเอา1ไปลบกับ16กันนะครับ เราจะได้3คูณลบ15ส่วนลบ1นะครับแล้วจากนั้นเอา3ไปคูณกับ15ได้เท่ากับ40ลบ45ส่วนด้วยลบ1และหลังจากนั้นนะครับกฎของลดชนลบนั่นก็คือเราจะได้45นั่นคือคำตอบนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับโจทย์ที่ง่ายๆและสูตรเลขอนุกรมเรขาคณิตนะครับ ที่ง่ายๆและทำได้ที่ง่ายๆและใช้ได้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมในที่นี้ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในที่นี้ด้วยครับ ขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้และวิดีโออย่าลืม Subscribe ช่องด้วยนะครับกับสวัสดีครับ